ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพ พบกับผมทิดบ้วนบางประมา หนุ่มเลือน้อยหน้ามนคนเสี่ยงเนอ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ วันนี้มาคุยกับท่าน นะฮะสำหรับแฟนรุ่นเก่าเนี่ยก็คงจะรู้จักผมดีว่า ประวัติทำงาน เป็นอดีตอาจารย์ นะฮะภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่ก็เกษียณอายุมาตั้ง10 ปีแล้ว นะครับ แล้วก็เริ่มทำรายการมาตั้งแต่สมัยก่อนยังไม่มี สื่อโซเชียลมีเดียอะไรนี่ไม่มีเลย มีวิทยุ AM FM ก็แค่นั้น โทรทัศน์ก็ยังยากสมัยก่อนนะเพราะผมเริ่มทำรายการมาตั้งแต่เมื่อปี 2518-19 อะไรประมาณนู้น หรือ ช้าสุดก็ไม่เกิน 2520 นะฮะเดี๋ยวต้องไปค้นดูว่า <laughs> วันเวลาที่แน่นอนมันเมื่อไหร่ ครับสมัยก่อนก็ไม่มีคนรู้จักในเมืองนะ รู้จักเฉพาะคน ที่เป็นคนชนบท เอาละจะรู้จักไม่รู้จักก็ไม่เป็นไร นะฮะท่านจะเชื่อผมก็ฟังผมถ้าหากว่าท่านฟังแล้วไม่เชื่อเอาไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากัน วันนี้ก็คงจะต้องตะลุย ตอบคำถามแฟนๆรายการกันนะครับ ก็สารพันคำถามเลยนะฮะ ท่านนี้บอกว่า ถามอาจารย์บ้วน ต้นมะม่วง ต้นยังเล็ก ถูกตัด เหลือแต่ลำต้น ไม่มีใบ แล้วเมื่อโต จะ ขึ้นมานะ ขึ้นมาจะแตกใบ มันก็จะกลายเป็นสีดำไม่มีการแตกใบอีกเลย ขอถามว่าเป็นเพราะรากเน่าหรือเชื้อรา อันนี้ผมฟังคำถามแล้วก็แปลกๆว่าทำไมอยู่ๆใครไปตัด มะม่วงจนกระทั่งไม่มีใบเหลือเลย ไม่มีใบเหลือเลยถ้ายิ่งเป็นต้นเล็ก มันก็ไม่มีพลังที่จะแตกใหม่ แต่ว่าถ้าต้นมันใหญ่พอสมควร ไอ้ในลำต้นน่ะ มันก็มีอาหารที่สะสมอยู่ในต้น และที่เราเห็นต้นมะม่วงน่ะมันเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ มันก็ ไม่เห็นข้อเห็นปล้องชัดเจนหรอก ไม่เหมือนไผ่เห็นไหม ข้อปล้องชัดเจนแล้วที่ปล้องที่ข้อมีตา แต่ที่มะม่วงที่เราเห็นที่ต้นน่ะ ที่มันแตกออกมาเป็นใบได้นั่นน่ะเพราะว่า มันมีตาครับ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าได้น้ำได้ปุ๋ยตัวหน้าสูงๆนะฮะ จะเป็น20 10 10หรือจะเป็น18 8 8หรือจะเป็น30 10 10เนี่ยหรือจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอแล้วเอายูเรียมาเสริมมาเติม มันก็จะแตกใบออกมา แต่ทีนี้ที่คุณบอกว่าแตกใบออกมาแล้วเป็นสีดำ อันนี้ ที่บอกว่ารากเน่าหรือเปล่า มะม่วงไม่ค่อยมีอะ มะม่วงไม่มีโรครากเน่า นะฮะ ไม่เกิด แล้วก็ไม่ใช่เชื้อราด้วย ไอ้สิ่งที่เกิดเห็นมันแตกใบอ่อนออกมา แล้วใบมันก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะแล้วก็เป็นรอยไหม้ดำไปหมดเลยนะ เพราะว่ามันมีเพลี้ยไฟครับ เพลี้ยไฟเนี่ย จะเป็นแมลงศัตรูมะม่วง ในตอนที่มะม่วงแตกใบอ่อนออกมาแล้วใบยังเล็กๆอยู่เนี่ย มันจะเห็นเป็นรอยไหม้ สีน้ำตาลแล้วก็กลายเป็นสีน้ำตาลดำ แล้วก็แห้งไป นะนั่นก็เกิดจากเพลี้ยไฟ ถ้าคนปลูกกล้วยไม้ อย่างแวนด้าเวลาจะออกดอกมามันจะเป็นตุ่มๆเหมือนมะเขือพวงนะ บางทีเผลอคืนเดียว เพลี้ยไฟดูดกินดำไปหมดทั้งดอกเลย เพราะระยะมะม่วงแตกใบอ่อนออกมาก็ควรที่จะเอาสารป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟ นะฮะเดิมท่านใช้แอสเซนต์ นะฮะแต่เดี๋ยวนี้แอสเซนต์จะเริ่มหาซื้อยากแล้วนะฮะ ท่านก็ไปหาซื้อไดคาโซน 20 นะครับเอามาฉีดพ่นป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟนะครับอันนี้ก็จบไปหนึ่งคำถามนะฮะ ไปอีกคำถามหนึ่งครับ สวัสดีครับ รบกวนสอบถาม วิธีปักชำกิ่งต้นไม้ ระหว่างควบแน่น กับไม่ควบแน่น แบบไหนดีกว่ากันครับ ผมเคยทำแบบควบแน่น2 วัน ขึ้นราหมดเลยครับ ขอบคุณมากครับนี่ นะเอาไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเอ่ยนามเขาก็แล้วกันนะ เดี๋ยวพออธิบายคำว่าควบแน่นกับไม่ควบแน่นก่อน คือเดี๋ยวนี้เวลาเขา ชำกิ่งไม้ในถ้วยพลาสติกหรืออะไรเนี่ย เสร็จแล้วเขากลัวว่ากิ่งมันจะแห้ง กิ่งหรือใบที่เหลืออยู่นิดหน่อยมันจะแห้งมันจะระเหยน้ำ เขาก็เลยเอา ไอ้ถุงพลาสติกอะ ไปครอบ แล้วก็เอาหนังยางหรือเชือกรัดไว้กับปากแก้ว คือการรักษาความชื้นนั่นแหละ เขาก็ไปเรียกกันว่าการปักชำแบบควบแน่น มันไม่มีควบนุ่งควบแน่นไอ้นี่ก็ถ้าเป็นสมัยก่อน เขาก็ ทำเป็น อาคารขึ้นมาเป็นกระโจมเลย นะกระโจมสามเหลี่ยมก็ได้ พลาสติกกรุหมดเลยมิดชิดเลย พื้น อัดทราย ทรายขี้เป็ดก็คือทรายละเอียด นะขี้เถ้าแกลบใส่เข้าไป แล้วก็รดน้ำชุ่มๆไอ้น้ำมันก็อยู่ในนั้น ใบมันก็ ไม่สูญเสียน้ำ พอใบมันไม่สูญเสียน้ำใบมันก็ปรุงอาหารสังเคราะห์แสงแล้วก็มาสร้างราก มันก็เกิดรากได้ นะฮะเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของการหุ้มนะมันก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเขาทำโรงเรือนใหญ่ก็เดินเข้าไปได้เลย ถ้าทำเล็กลงมาหน่อย นะฮะอ้าวเขาก็ทำเป็น จั่วสามเหลี่ยมเล็กๆเตี้ยๆแล้วก็ใช้วิธีเปิด ด้านบน นะฮะเปิดฝาซ้ายขวา เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็ชำต้นไม้เอาไว้ในนั้น นะครับ ก็ที่เดี๋ยวนี้มาทำเป็น ขวดเป็นขวดขวดเป็นแก้วแก้วแก้วมันเยอะดิเนี่ย สมัยก่อนมันไม่มีเนี่ย สมัยก่อนมีแต่แก้ว แก้วที่แตกได้อะนะต่อมาก็เริ่มมีแก้วพลาสติกเดี๋ยวนี้โอ้คุณไปซื้อมา ที่เขาเอามาใส่กาแฟให้เราเนี่ยหรือบางคนกินกาแฟแล้วก็เก็บเอาไว้เนี่ย ก็เอามาชำได้ เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าระหว่างควบแน่นกับไม่ควบแน่น นะท่านเมื่อท่านเข้าใจคำว่าควบแน่นแล้วนะ ควบแน่นดีกว่า คือการที่ มันเก็บความชื้นเอาไว้ได้ มันจะทำให้ไม่ทิ้งใบ แต่ถ้าเราปักชำ บนถ้วย หรือบนอะไรก็แล้วแต่ แล้ว ไม่ได้มีการให้น้ำให้ท่าใบมันจะร่วง นะแล้วกิ่งมันจะแห้งตาย นั้นแบบนั้นแต่ที่คุณทำแล้วบอกว่า2 วัน ราขึ้นหมดเลยครับ อ้าวอันนี้ก็แปลว่า กิ่งที่คุณเอามานั้นมันปนเปื้อน เชื้อราติดมากับกิ่ง นะซึ่งก็แล้วแต่ว่าราอะไร ราบางชนิดขึ้นมาแต่ไม่ได้รบกวนกิ่ง แต่ราบางชนิดเนี่ยทำให้กิ่งเนี่ยเน่าดำตายไปเลย เช่นโรคแอนแทรคโนสอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นวิธีทำก็คือว่า ถ้าคุณกลัว ราจะขึ้น ไอ้กิ่งปักชำเนี่ย เราก็เอาไปจุ่มชุบ แช่ในสารป้องกันกำจัดเชื้อรา ซะก่อน นะครับ แล้วก็เอาไปปัก แล้วก็ให้ไอ้น้ำชื้นๆถ้าไม่ได้กำจัดเชื้อราก่อน พอมันชื้น รามันก็ชอบสิ เพราะรามันชอบร้อนชื้น โดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น ทีนี้เทคนิคการปักชำกิ่งเนี่ยนะ ผมแนะนำหน่อยก็ได้ คุณตัดกิ่งมานะครับ แล้วก็ควรจะเอากรรไกรตัดกิ่งเนี่ย ตัดชิดข้อ นะให้ต่ำกว่าข้อไปนิดหนึ่ง แล้วตัดให้เป็นปากฉลาม นะให้มันแหลม นะครับ เวลาจะชำต้นไม้ ถ้าเป็นไปได้ เอาตะเกียบ นำรูซะก่อน แล้วกิ่งถึงจะตามไป แล้วก็กดให้แน่น ถ้ากิ่งนั้นมีใบอยู่เยอะ ก็ให้ตัดใบออกเสียบ้าง ให้เหลือติดไว้แค่2ใบ3ใบ4ใบไม่เกิน เพื่ออะไรฮะเพื่อลดการคายน้ำ แต่ถ้าไม่มีใบซะเลย มันก็ต้องรอใบใหม่ ที่แตกจากการที่มันสะสมอาหารอยู่ในกิ่งแล้วแตกใบแล้วใบจึงเริ่ม สังเคราะห์แสงไปสร้างราก เพราะฉะนั้นมีใบติดมาด้วย แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแบบควบแน่น มันก็จะช่วยได้เยอะ นะ ทีนี้วิธีที่จะเพิ่ม จำนวนราก คือถ้าเราไปตัดเฉพาะปลายกิ่งเนี่ย รากมันก็จะออกมาเฉพาะส่วนปลายกิ่ง เพราะฉะนั้นอย่างคุณชำชบา นะยี่โถ เวลาตัดกิ่งมาแล้ว เราก็ควรที่จะเอามีดเนี่ยมีดสะอาดนะ ปลายแหลมๆเนี่ย กรีดครับ กรีดที่กิ่งเนี่ย1 รอย 2 รอย 3 รอย และถ้าจะเร่งราก จุ่ม ในฮอร์โมนเร่งรากเขามีขายโดยทั่วไป นะก็เลือกซื้อเอา บริษัทมาตรฐานหรือบางคน ไปซื้อฮอร์โมนมาผสมเอง กรอกใส่ขวดเล็กๆนะแล้วก็ไปพิมพ์สติ๊ก เป็นกระดาษแล้วก็เอามาหุ้ม อย่างนี้ก็ทำขายเองหลังบ้าน นะครับ ก็จุ่ม พอจุ่มแช่ปั๊บ เราก็ปล่อยให้มันแห้งก่อน หลังจากนั้นจึงเอาไปปักชำแล้วก็ต้องมีพลาสติกมาหุ้มมาคลุม หรือถ้าไม่มีหุ้มไม่มีคลุม ก็จะต้องฉีดพ่นน้ำ ให้เป็นฝอยละออง นะครับนี่อย่างนั้นนะครับอ้าวไปอีกคำถามหนึ่งนะครับ ปลูกขนุนมา10 ปี ริมถนน ไม่เคยมีลูก เพราะเกิดจากการ โดน ตัดยอด โดยตลอด โดยพวกไฟฟ้ากทม.อ๋อนี่ปลูกริมถนนเหรอ แสดงว่าปลูกไว้หน้าบ้าน ใช่ไหมครับ ทำอย่างไรให้ออกลูก หรือมันเป็นตัวผู้ครับ แต่มะเฟืองปลูก อีกด้านติดลูกตลอด แต่โดนกระรอกกระแตกินหมด เอาขนุนก่อน ขนุนเนี่ยนะครับ ต่อให้ถูกตัดยอดไม่กลัวหรอกครับ ไม่เกี่ยวกันนะ ต่อให้ตัดยอดเพื่อไม่ต้องสูง แต่ถ้ามันมีกิ่งใหญ่ๆ นะสักกิ่งสองกิ่งสามกิ่ง หรือแม้กระทั่งที่ลำต้น ขนุนเนี่ย มันเป็นพืชที่ออกดอกตามต้น เพราะฉะนั้น มันก็อยู่ที่จังหวะ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะให้ขนุนออกดอกออกลูกออกผลมาเนี่ย เราก็เอาปุ๋ยสูตร12 24 12ใส่ให้หน่อยแต่ผมว่าคุณปลูกริมฟุตบาทกทมเนี่ย ผมว่าที่มันไม่มีลูกเนี่ยเพราะว่า มันไม่มีปุ๋ยจะกินละมั้งครับ นะแต่ว่าต้นมันโตได้มันก็น่าจะพอมีนะ ลองไปทำดูนะครับ การตัดยอดไม่เกี่ยว ขอให้มีกิ่งอะ ขนุนจะออกลูกตามต้นตามกิ่งนะครับสำหรับมะเฟือง มะเฟืองก็เป็นอีกพืชหนึ่ง ที่ออกลูกตามออกดอก แล้วก็ติดผลตามกิ่งตามต้นเหมือนกัน ทีนี้ ก็คนบ้านเราก็บอก เดี๋ยวนี้ไม่อยากปลูกมะเฟือง ถามว่าทำไมอ่ะ เนี่ย กระรอกกินหมดกระแตกินหมด ถ้าห่อ กันให้ดีกระรอกกระแตไม่กิน หรือถ้าเผื่อว่าจะเบื่อกระรอกกระแต ก็ไปหา ยาปราบ พวกสัตว์ฟันแทะอย่างหนูกระรอกกระแต ด้วยการที่ ใช้ยาที่ชื่อสตอมนะ เม็ดออกสีฟ้าๆเหมือนหัวแม่โป้งเนี่ย ใส่ในถุงเอาไปติดไว้กับต้นเดี๋ยวมันมาแทะมากิน อย่าเอามือจับนะ มือจับมันได้กลิ่น นะครับ ทีนี้มะเฟืองที่ตอนหลังคนเขาไม่ค่อยปลูก เพราะว่าบางคนก็บอกว่าไปเชื่อว่า ถ้าคนมีคาถาอาคม ถ้าปลูกมะเฟือง ประเดี๋ยวฤทธิเดชคาถาอาคม มันก็จะหมดไปไอ้อย่างนั้นก็ <laughs> เป็นความเข้าใจที่ผิด คาถาอาคมมันไม่มีอยู่แล้ว คุณจะไปท่องอะไร มนุษย์มันจะเป็นอะไรมันอยู่ที่กฎแห่งกรรม ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับการท่องคาถาหรอกไอ้นั่นมันของหลอกคน อ้าวใครยอมให้เขาหลอกก็ตามใจใครอยากเชื่อก็เชื่อไป นะเหมือนทำไมผมเด็กๆขึ้นต้น มะปรางสมัยก่อนยังไม่มีมะยงชิด ชอบปีนขึ้นต้นไม้ แล้วพอขึ้นไปบนต้นมะปราง มันก็จะมีมดแดง รุ่นพี่คนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว เขาก็บอกว่าท่องคาถา ท่องนะโมสามจบ แล้วก็บอกว่านะนะอย่าทำนะ อย่าทำนะหมายความว่า อย่าไปบี้มดแดงนะ แล้วก็ มือแหย่เฉยๆ มดแดงก็ไม่ทำ แต่ถ้าไปบี้มดแดงเข้าตัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะปล่อยกลิ่นนี่แหละกลิ่นเตือนภัย ไอ้มดตัวอื่นมันก็จะลุมเลยมันก็จะลุมกัดเราเลยเนี่ย นะครับ อันมะเฟืองไม่เกี่ยวกับเรื่องคาถาอาคม แต่ว่า ไอ้มะเฟืองที่เขาไม่ค่อยปลูกกันตอนหลังเนี่ยเพราะมันเน่า ที่มันเน่าเพราะมันมีแมลงวันทอง มาวางไข่ ที่ผิวผล แล้วเจาะเข้าไปข้างในมันก็เลยมีหนอน เพราะฉะนั้นเวลาคุณปลูกมะเฟืองเนี่ย คุณก็ต้องห่อผล เนี่ยเพื่อนผมคนหนึ่ง เรียนหนังสือมาด้วยกัน เขาก็เป็นชาวสวนดัง นะวันหนึ่งก็ไปสวดศพ นั่งอยู่ติดกัน นะครับ เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาปลูกมะเฟือง แล้วเขามีปัญหาเยอะเลยอะ ปัญหาเยอะคืออะไร แรงงานเขาห่อไม่ไหว มันออกดอกเยอะไปหมด จะทำไงดี ผมก็บอกเฮ้ย ไอ้นี่มันเส้นผมบางภูเขา เองก็ไปหาอะไรมาฉีดทำลายดอกสิ ยาฆ่าหญ้าอ่อนๆนะ ฉีดให้มันร่วงไป นะ ไอ้ดอกมันเสียไปมันผสมไม่ติดแล้วเดี๋ยวมันก็ร่วงไปเองไม่ต้องไป ตัดแต่งให้มันยุ่งยาก แล้วก็เลี้ยงมะเฟืองไว้ ลูกแถวแถวกลางๆกิ่ง นะฮะมันจะได้แข็งแรงแล้วห่อซะหน่อย แค่นั้นก็จบเรื่อง นะครับอ้าวเดี๋ยวเอาเหลืออีก3คำถาม ตอบให้หมดเอาให้ทัน ท่านนี้บอกว่า ได้ยินว่าปุ๋ยยูเรีย ทำให้พืชอ่อนแอ วงเล็บมาว่าฟังไม่ผิดใช่ไหมครับ แล้วก็บอกว่าถ้าทำให้พืชอ่อนแอ ทำไมถึงต้องใส่ล่ะครับ อ้าว เดี๋ยวอธิบายให้ฟังคืออย่างนี้ ไม่ใช่ว่ายูเรียมันไม่ดี ยูเรียมันก็คือปุ๋ยไนโตรเจน 46% ตอนหลังก็เปอร์เซ็นต์น้อยกว่านี้ก็มีนะ สูตรใหม่เขาอะ โดยทั่วไปสมัยก่อนก็ 4600 ไง 4600 ก็เป็นปุ๋ยยูเรีย ความจริงยูเรียเนี่ยในปัสสาวะมนุษย์ก็มีนะ คุณลองฉี่ใส่ถัง แล้วคุณลองปล่อยไว้ แล้วคุณเอาถังนะน้ำไปเททิ้ง คุณจะเห็นว่ามีตะกอนขาวๆอยู่ที่ก้นถังนั่นน่ะยูเรีย นะครับ ไอ้ที่เขาต้องใส่เพราะว่า ถ้าต้นไม้มันยังเล็ก หรือว่าไม้กินใบ พอใส่ไปแล้วเนี่ย มันต้นโต ใบโต นะครับ แต่ เนี่ยไอ้ตรงแต่เนี่ยที่เขาบอกว่าทำให้พืชอ่อนแอจริงไหมจริง ถ้าคุณใส่ยูเรียมากเกินไป มันก็บ้าใบไปเลย แตกต้นแตกใบแตกต้นแตกใบทีนี้ถ้าเผอิญ มันเป็นพืชที่เราต้อง ให้มันออกดอกแล้วติดผล อย่างปลูกข้าวต้องให้ออกรวง มันก็บ้าใบแล้วไม่ออกรวง ปลูกพริก มันก็ใบงามแต่ว่าไม่มีดอก ปลูกมะเขือเทศใบงามไม่มีดอก นะฮะ เหมือนวันหนึ่ง ลูกน้องผมเขาใส่ปุ๋ยผิด แล้วไม่กล้าบอกผมหรอก มะเขือเทศโอ้ต้นใหญ่ยาว นะดอกไม่มี นะครับ อันนี้ก็ เป็นปัญหาถ้าใส่ไม่เป็นแล้ว ไอ้การที่ไนโตรเจนมันเยอะเนี่ย มันทำให้เซลล์ของพืชมันอวบอันนุ่มนิ่ม แมลงก็ชอบมารบกวน และโรคก็จะเข้าทำลายได้ง่ายมากตัวอย่างเช่น ชาวนา ปลูกข้าว นะแล้วก็ปลูกข้าวแล้วก็ใช้ ยูเรียเยอะ นะครับพอใช้ยูเรียเยอะ ก็เกิดปัญหาสิครับ มันก็เกิดโรคที่เขาเรียกว่า โรคไหม้ ใบก็จะไหม้เป็นแผลรูปกระสวย เนี่ยฮะแล้วก็ แม้กระทั่งตอนข้าวออกรวง ก็ไปทำให้คอรวงเนี่ยเน่าด้วย นะครับ นี่เพราะฉะนั้นที่คุณฟังมานะไม่ผิดละจริง แต่ต้องใส่ถ้าโดยเฉพาะคนปลูกผักกินใบ นะฮะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใส่มากจนเกินไป นะแล้วปุ๋ยยูเรียเนี่ยมันสูญหายได้ง่าย ถูกชะล้าง เลยระดับรากไม่ได้กินแล้ว ระเหย นะไปเป็นแอมโมเนียอ้าวก็เลย ไม่ ได้ใช้แล้วเพราะฉะนั้นใส่ปุ๋ยยูเรียใส่แต่น้อยแต่บ่อยครั้งและใส่ให้ถูกจังหวะถ้าคุณปลูกผักบุ้งกวางตุ้งคะน้าผักชีอะไรเนี่ยอ้าวยูเรียมีบทบาทเยอะ นะครับ อ่ะ ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แก้วมังกรสีแดง เขาบอกว่ากินแล้วทำให้ไตทำงานหนัก เพราะ ต้องกรองสีแดง หรือชมพูเข้มนี้เท็จจริงแค่ไหนคะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ แต่ก็ดูแล้ว มันก็ ต้องไปถามหมอนะเรื่องเนี้ย นะเพราะผมเนี่ยมันเป็นหมอต้นไม้ นะแต่เรื่องนี้ต้องไปถามหมอเอาเดี๋ยวผมจะรับเป็นภาระ นะลองไปถามดูซิว่า มันจริงหรือไม่จริงแค่ไหนอย่างไรนะครับ ท่านสุดท้ายครับ ขนุนทำอย่างไร ที่จะให้ขนุนออกลูกที่ยอด ต้นนะครับ ลูกแต่ละลูก อยู่สูงมาก เก็บลำบากนะครับ ยังไงเนี่ย เอาใหม่นะ ทำอย่างไรที่ทำให้ขนุน ออกลูกที่ยอดต้นนะครับ ลูกแต่ละลูกอยู่สูงมากเก็บลำบาก อ๋ออย่างนี้อย่างนี้ผมว่าท่านต้องพิมพ์ผิดนะ คืออย่างนี้นะครับ ขนุนเนี่ยถ้าบอกว่า มันไปออกที่ปลายกิ่งแล้วก็ใช่ แต่ออกที่ปลายยอดไม่มี เพราะขนุนเป็นพืชที่ไม่ออกดอก ไม่ติดผลที่ปลายยอด นะดอกขนุนก็คือเขาเรียกสาไงสาขนุนนั่นแหละ นะครับ ขนุนจะเป็นพืชที่ออกลูก ตามต้นตามกิ่ง นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาที่เขาจะ เอาไว้ลูกขนุนเนี่ย ลูกที่อยู่ปลายกิ่งเนี่ยเขาจะเด็ดทิ้งหมดนะครับ เด็ดทิ้งหมดไม่เอาไว้หรอก สมมติกิ่งหนึ่งขนาด เท่าหน้าแข้งเนี่ยนะ หน้าขาเนี่ยหรือน่องเนี่ย เราก็ไว้สัก 3-4 ลูก 3 ลูก ห่างจากโคนกิ่ง นะเรามีลำต้นใช่ไหมแล้วมีกิ่งห่างจากโคนกิ่งเนี่ย ห่างไปสัก คืบหนึ่ง แล้วก็ไว้ ห่างๆกัน3ลูก นะครับไอ้ที่ปลายๆไม่เอาเลยครับเด็ดทิ้งหมด เพราะฉะนั้นคนที่ปลูกขนุนที่ออกลูกเร็วๆอย่างพันธุ์ทวายปีเดียวอย่างเงี้ยโอ้ออกลูกมาเยอะแยะ นะครับนี่ผมก็ไปปลูก ไว้ให้บ้านลูกชายที่เชียงใหม่อยู่ต้นหนึ่งเหมือนกัน นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ทำความเข้าใจอย่างนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นลูกที่สูงมาก เราก็ไม่เอาไว้ โดยเฉพาะลูกที่เราจะไม่เอาไว้นะคือกิ่งเล็ก มันไม่แข็งแรง รับน้ำหนักไม่ไหว ส่วนใหญ่เราก็จะเอาไว้ลูกที่ติดอยู่กับลำต้นหรือกิ่งใหญ่ อันนั้นแหละครับสำคัญ วันนี้ก็ได้ตอบคำถามไป1 2 3 4 5 6 คำถาม นะครับในวันนี้ ท่านจะติดต่อผม ส่งจดหมายมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าจะส่งมาทางไลน์ก็ ID ไลน์ BUAN 2494 นะฮะ ฝากคำถามไว้ หรือจะแนะนำอะไรก็ได้ ก่อนจากกันวันนี้ ก็ขอได้รับความขอบคุณจากผมทิดบ้วนบางประมาและจะขอบคุณมากถ้าท่านช่วยกันกดไลค์ นะกดแชร์ นะแล้วก็กดติดตามนะแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้เตือนนะครับเวลาที่รายการของเรามานะแล้วก็ขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามรับฟังนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร